สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้นะพี่ขอเปิดตัวอย่างนี้เลยแล้วกันนะผมก่อนหน้านี้พี่ได้การ์ดราจามาเว้ยทุกคนว้าว ได้มาแบบงงๆเลยนะผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะคือมันไม่ใช่งงหรอกก็มันเป็นการแบบว่า login 7 วันใช่ไหมอยากจะถามว่ามีใครได้บ้างไหมครับผมมีคนได้ไหมหรือว่าคือต้องเลเวลสูงหรือต้องอะไรครับผมบางทีเนี่ยในเรื่องของก่อนหน้านี้ที่พี่ตีแพ็ค T-Rex Gen 2ไปนะผมบางคนก็บอกของผมทำไมไม่ปลดล็อกครับพี่แต่ของพี่มันปลดล็อกซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดที่เลเวลเท่าไหนหรืออะไรยังไงนะเพราะว่าตัวเกมก็ไม่ได้มีแบบ list บอกออกมาแบบชัดเจนนะผมซึ่งเมื่อก่อนนะก่อนพี่เลเวล99พี่ก็เคยตีแล้วมันก็ปลดล็อกนะไอ T-Rex Gen 2ครับผมแล้วก็ตอนนี้ได้ราจามาด้วยโอ้โห ได้แบบฟรีๆเลยช่วงนี้มันกิจกรรมแบบว่าแจกตัวหรือยังไงเฮ้ยเอาล่ะครับผมใครได้ก็ยินดีด้วยนะครับผมทุกคนได้วันนี้เลยสดๆเลยเนี่ยก่อนพี่จะอัดคลิปครับผมอันนี้ก็เริ่มเปิดตัวแบบนี้เลยละกันเนาะทุกคนก็มาครับผมทุกคนวันนี้มีแพ็คตีแน่นอนครับผมมีหลายแพ็คด้วยเอาจริงๆวันนี้ข้ามไปก่อนเลยไอ้แพ็คเงินเขียวเนี่ย โห <laughs> โหเอาอินโดแรปเตอร์เลเวล max มาใส่ตัวเลยเหรอร่าง max ครับผมเลเวล32ตูไม่ตีวันนี้ตูไม่ตี <laughs> ถูกใจจริงๆแล้วก็ดีครับผมแพ็คนี้มีคนบอกพี่ฮะพี่ลืมตีแพ็คนี้ใช่ไหม Ghost Collection นะผมซึ่งมีสิทธิ์ได้เจ้าแพนเดล่าทูดอนนะผมแล้วก็มหาเทพคอมปี้ด้วยแพ็คเนี่ยมันจะอยู่ก็ต่อเมื่อเวลาที่มันมีตัวมาแลกเรือใหญ่นะผมซึ่งมันจะมีมาให้เราตีเนาะพี่รีวิววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มีมาอีกครับผมเรื่อยๆเนาะนี่ขนาดแพ็คนี้ครับผม Collection Diplo อันนี้พี่ก็รีวิวไปแล้วครับผมมันก็มาเรื่อยๆนะรีวิวไปแล้วครับผมพี่จะรีวิวแค่ครั้งเดียวเนาะแล้วก็ Hybrid Showdown ว้าวโอ้โหอินโดมินัสเร็กแล้วก็ถ้าตูเลื่อนไปโอ้โหตูจะได้พวกข้างหลัง <laughs> เดี๋ยวอันนี้ค่อยทำครับผมแล้วก็นี่สตองคานิวอล โอ้โหมากันเป็นชุดครับผมนี่ยังไม่ได้ตีอีกสเตโก Gen 2แพ็คนี้ โอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ครับผมทุกคนเอาแพ็คนี้ก่อนแล้วกันครับผมที่พี่ยังไม่ได้ตีนะ Ghost Collection ครับผมให้ใช้3ตัวแล้วก็การ์ด3ใบครับผมถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ซึ่งมีคนขอมาเพราะพี่ลืมจริงๆยังไม่ได้ตีเนาะเอาละแพ็คนี้นี่ต้องบอกเลยว่ามันห้าวหาญเกินไปฮะให้ใช้3ตัวแล้วก็ให้ใช้การ์ดได้อีก3ใบมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผมเพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบ AI มากครับผมเราจัดกินเนื้อใส่ AI เลยแล้วกันนะไม่มีปัญหาพี่โตเพิ่มเลือดไปก่อนครับผม จะตีฉันยังไงฮือนี่เมกาโรไปครับผมแล้วก็ยูดอน เพิ่มเข้าไปอีกครับผมชนธาตุไงเพื่อนชนธาตุไง นี่เป็นไงพอสูสีไหมไอตัวกลางก็เลือดเยอะถูกปะล่ะ ก็ประมาณนี้ นี่ตัวดีแค่ไหนแล้วตัวไม่เอาครึ่งบกครึ่งน้ำมาสวนนะเฮ้ย <laughs> AI อย่ามาห้าวหันกับพี่กล้าให้พี่ใช้การ์ดโอ้โหแล้วพี่โตโดนเปิดก่อนเลยครับผมโดยเร็กซี่ปาเล็กซี่ไม่รู้ซะแล้วว่าตอนนี้ใครครองถิ่นอยู่ <laughs> เอาละปาเล็กซี่ตบ2อีกแล้วครับผมโอ้โห พี่โตบอกจะไม่ทนนะจะไม่ทนตอนนี้พี่โตสวนคืนบ้างครับผมไป นอนบักเรียบร้อยไปดิ เอาละครับผมออสตาฟิกาซอรัสมาแล้ว 4,500 4,500 3มาขอ3ได้3ขอ3ได้3ครับผมโอ้โหหนักแน่นจริงๆทำดีแล้วลูกมาละครับผมเมกาโลมาแล้ว เมกาโลต้องส่งลงไปนอนครับผมแบบนี้ต้องส่งลงไปนอนเท่านั้นไป นอนบัดเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมตัวสุดท้ายแล้วแกชื่ออะไรอ่ะฮะไรโทโลแน็กเหรอ อ่านยากจังว่าชื่อ <laughs> ใช่ไหมไลโทแน็กเหรอ ไอตัวนี้พี่ก็รอ level max อยู่ครับผมจะได้ fuse hybrid ตัวใหม่แล้วดีและโอ้โหตบห้าครับผมเมกาโลโอ้โหทำดีแล้วลูกปล่อยให้ยูดอนบ้างมา เอาละครับผมถึงคิวยูดอนแล้วไป นอน ว้ามาแล้วเยี่ยมปึ๊บฟึบ เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม easy ฮะ <laughs> นี่ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ โถทุกคน มันให้ใช้การ์ดได้อ่ะโหมันก็เบาดีรอบสองครับผม เอาครับผมทุกคนรอบนี้ขอข่ม AI หน่อยฮะไปจัดครับผม ขอข่ม AI หน่อยครับผมเอาครึ่งบกครึ่งน้ำมาบ้าง <laughs> รอบแรกเนื้อต่อเนื้อไปแล้วครับผมเรากินเนื้อ3ตัวรอบนี้ครึ่งบกครึ่งน้ำ3ตัวครับผม และเปิดด้วยการ์ด เพิ่มเลือดไปครับผม2ตัว และการ์ดสุดท้ายครับผมต้องบอกว่าดริปโพชูคัสครับผมลงมาคือพวกมันจะตายกันหมดครับผม <laughs> เราใช้การ์ดที่แบบชนะท่านแล้วพลังจะแบบ เพอร์ฟูม เฮ้ย2โอ้โหตบเลยว่ะเฮ้ยตบเลยว่ะเฮ้ย ใจเย็นๆดิพวกเอาละครับผม AI บอกจะไม่ทนนะเจอปามี่เล่นอย่างนี้ <laughs> โอ้โหแล้วตบ2อีกแล้วครับท่านเอาละครับผมโอเคได้ดิตบมาอีกไหมรอบหน้าก็3ไหม AI มันเป็นอะไรวะมันไปโกรธใครมาวะมันตบยัดตบยัดอย่างเดียวดูดิ เฮ้ยทุกคนมันตบยัดตบยัดอย่างเดียวเลยนะเว้ย เอาละครับผมดิโปจูคัส มาแล้วครับผมเป็นโรคอะไรตบยัดเหรอชอบเหรอชอบตบยัดเหรอเพื่อน อย่างนี้มันบ่งบอกถึงคราวตายบึ๊บบับเรียบร้อยไปดิ เอาละครับผมโพเซราโตมาแล้ว แล้วยังไงสี่ไหมขอสี่ขอสี่ได้สี่ครับผมโอ้โหช่วงนี้ AI มันลืมเขย่าขวดยาหรือเปล่าเฮ้ยทุกคนเอ้า นี่มันวันพันตลอดเลยดีหว่าไปเลยวันพันบับเรียบร้อยไปดี ฮะบลู เฮ้ยนี่พวกแกเป็นอะไรกันเนี่ยเลือดน้อยจังเลยอะ และตบอ้าว โอ้โหนึกว่าบูจะตบสีด้วยครับผมนึกจะมาเก็บอะไรตอนหลังเฮ้อไป นอนฟึบมาครับผมกระโดดย่ำแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุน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 เรียบร้อยไปดีบิดจุ่มครีมโอริโอโอเคก็จบไปในรอบที่2ครับผม <laughs> อะไรมันจะชิวขนาดนี้วะทุกคนอันนี้ก็ชิวเกินโอ้ easy จะจัดครับผมรอบ3ครับผม รอบแรกก็คือ อุ้ย นี่ครับผมเราจัดตัวแบบนี้เลยฮะรอบแรกเนื้อ3ครับผมรอบ2ครึ่งบกครึ่งน้ำ3รอบ3นก3ครับผมไปจัดครับผม <laughs> ตูเล่นอะไรของตูเนี่ยเฮ้ยวันนี้ตูแบบปั่น AI ยับยับเลยครับผมเล่นแบบโอ้โหปั่นเลยอ่ะนี่การ random เปิดครับผมและเปิดอัลฟาเพื่ออะไรครับผมใส่ และ random ต่ออีกไม่พอใจครับผม random อีกครั้งโอ้โหแล้ว เรียบร้อยเจอแบบนี้ AI บุยบุย <laughs> บุยบุยครับผม <laughs> bye bye AI โอ้โหเจอการแบบนี้เอาละครับผมเปลี่ยนตัวลงสนามครับผมนี่เปิดก่อนครับผมเปิดก่อนได้เปรียบครับผมอันนี้สองมา ตบไปเลยตบไปเลยเพื่อนยากคู่แล้วมันตบยัดอย่างเดียวเลยว่ะทุกคนจริงๆว่ะแล้วโดนไปดิโดน damage กัดไปดิ <laughs> ถูกใจจริงๆ แล้วยังไงต่อ AI ตบต่อไหม ตบรัวๆไหมอันนี้ตูไม่ได้เอาการ์ดโกงมานะเฮ้ยมัน random มาให้เองอะทำไงได้อะ ทำไงได้ล่ะเพื่อน <laughs> สงสาร AI ว่ะจะตายจะตายเอาไว้ได้เลย AI แล้วยังไง AI มันเจ็บใช่ไหมล่ะเข้าใจว่ามันเจ็บโอเค โอเคเจ็บนิดๆนะ นี่ไง <laughs> ตู AI หรือตูจะไปก่อนสงสารมันเนาะสงสารมันทุกคน ปล่อยมันไปเถอะปล่อยมันไปตามเวรตามกรรมแล้วกันไป นอนปั๊บบับเรียบร้อยไปดี เอาละผมและราชาตัวที่สองมาแล้ว <laughs> ทำไมวันนี้ตูได้ปั่น AI วะเนี่ยโอ้แล้วตบสีโอ้โหทำดีแล้วลูกพ่อนกเอี้ยงมาละครับผมนกคูกมาแล้ว <laughs> นกคูกก็มาและโดนนี่ไงโดน damage กัดไปดิ อะไรครับเนี่ย AI ขอโทษทีว่าโอ้โหแต้มมันเกินไปไหนก็ไม่รู้ โอ้โหแล้วการนี้ทำงานก็ต่อเบื่อครับผมนี่เห็นไหมเพิ่ม1แต้มด้วยนะผมเพราะฉะนั้น มันจบแล้วเพื่อน AI นี่ชาร์จ3ก็พอไปนอนบับเรียบร้อยไปดิเพราะเดี๋ยวรอบหน้าพี่ก็ได้1แต้มอยู่แล้วครับผม และมาผมไทราโน ไททันอย่างแกทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วจบแล้วครับผมถึงคราวนกคู่ <laughs> พี่ฮะมองยังไงเป็นนกคู่ฮะ <laughs> เรียกไปก่อนแล้วกันไป นอนปึ๊บหมาครับผมบินโฉบปั๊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 บเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบที่3ครับผมวู้ easy ฮะโอ้โหตูจะพูดสัก10 รอบฮะว่า easy จริงๆแพ็คนี้ใครๆก็เล่นได้รอบท้ายครับผมเพราะว่ามันให้ใช้การ์ดไงทุกคน เอาละครับทุกคนนี่รอบท้ายครับผมครบองค์ประกอบไหม4แมตช์ครับผมกินเนื้อครึ่งบกครึ่งน้ำนกแล้วก็กินพืชครับผมไปจัดครับผม บอกเลยว่ารอบนี้พี่ใช้การที่ใช้คำว่าโหดเลยครับผมโหดแน่นอนฮะ พี่ไม่เล่นครับผมไม่มีการปราณีให้ AI ครับผมถึงเราจะอ่อยให้โดยการแพ้ธาตุอะนะแต่ก็ นั่นแหละ <laughs> ถึงเวลาแล้ว AI โดนถ้าแกจัดการฉันไม่ได้แล้วก็แกจะตายโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเอลิเตอร์ โอ้โห2ครับผมเอลิเตอร์ตบ2ครับผมแล้วยังไงต่อครับผมรอบนี้ให้แบบชิวๆเลยฮะนี่ฮิวเลือดตูฮิวเลือดสวนไปดิเป็นไงอะตูฮิวเลือดสวนไปดิเอาละครับผมเฮ้ยแล้วตูจะแพ้วะเนี่ย ตูเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวตูแพ้นะเนี่ย <laughs> ไม่มีวันบอกเลยไม่มีวัน2ตัวแล้วก็3ตัวโอ้โหขอโทษด้วยนะไพโลแรปเตอร์ เอาละ เอาแล้วถึงกับเปลี่ยนตัวเลยครับผมไพโอทูดอนลงมาแล้วครับผมแล้วตบโอ้โห ปึ๊บโอเค ทุกคน ใครที่หมั่นไส้ AI จงแชร์ให้เพื่อนมาดูคลิปนี้ <laughs> วู้ถูกใจจริงๆ เอาละ AI ไปดีละตัวดีละตัวเอาละ <laughs> หนีไปไหนหนีไปไหนเอลิเตอร์ โอ้โห โอ้โหตัวนี้มันแบบแม่เลือดเย็นจัดๆเลยนะทุกคนใช่ปะ โอ้โหพี่นี่อย่างเลือดเย็นเลยนะ สงสาร AI กันไหมทุกคน เอาฮิวต่อครับผมฮิวต่อโอ้โหเอาละครับผมนี่ขนาดตัวแพ้ธาตุนะถ้าชนะธาตุนี่คือมันไปนานแล้วครับผมและตัวสุดท้ายครับผมโมโนเห็นไหมการ์ดเพิ่มเลือดครับผม75ฮะ damage อีก40ฮะ easy easy แบบเน้นๆ easy แบบเน้นๆ เอาปึ๊บ เรียบร้อยครับผม <laughs> ไปแล้วหนึ่งตัวไปแล้วหนึ่งตัวเอลิเตอร์เอลิเตอร์โอ้โห เอาละครับผม มันทรมานจริงๆนะมันทรมานจริงๆนะเจอแบบเนี้ย โอ้โหปามี่มันทรมานใจ AI มากเลยว่ะ อ่ะ ไป นอนนอนตัวดึงละ <laughs> โอ้โหสองตัวสองตัว ถูกใจจริงๆเลขสี่ครับผม มันจบแล้วเพื่อน มันจบแล้วเพื่อน นี่ฮิวต่อ <laughs> นี่ ดูเอาการ์ดนี้มาเพื่อสิ่งนี้เลยทุกคนอยากทำให้เห็นนะว่า AI จุดจบมันเป็นยังไง <laughs> นี่ฉลาดนักเหรอฉลาดนักเหรอ โอเคครับจบไปในรอบท้ายครับผมวู้ฮู้ ไม่ถึงมือเห็นไหมไม่ถึงมือของจริงครับผมไม่ต้องถึงมือพี่ไอ้พวกแบบเนี้ยไม่ต้องถึงมือพี่เอาละครับผมการ์ดซอง Gold Collection มาแล้วครับผม ผมทำตัวโหดขนาดเนี้ยคุณต้องให้ Legendary 2 แล้วใช่ไหมหรือคอมปี้ก็ได้ มาจัดครับผม ฮะ โอ้โหทุกคนขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับวันนี้ดวงมันเป็นของพี่ครับผมใครอยากได้คอมปี้ครับผมหรือใครอยากได้ Legendary 2นะครับผมมีให้ตีเรื่อยๆฮะเดี๋ยวหมดอันนี้เดี๋ยวมันมาใหม่ครับผมตราบใดที่เรายังมีตัวแรกอยู่ในเรือใหญ่นะผมมันจะมาเรื่อยๆ2พวกนี้ครับผมยังไงก็มาลองลุ้นกันนะผมและสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม สะใจ AI จริงๆเว้ย